สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจสู่การสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของคุณได้อย่างอิสระ มีความสุขและพบกับความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ หัวข้อวันนี้ Aunty มีข้อความด่วนๆถึงคุณเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้อความด่วนๆของคุณคือเรื่องอะไร จะใช้ไพ่สามสำรับนี้ในการดูนะคะ ตอนนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานกันก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่น เราจะมาดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ด้วยไพ่สำรับกลางนะไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันว่า มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อพลังงานของคุณเป็นอย่างไร คุณพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ ขออนุญาต เปิดพลังงานของพวกคุณนะคะ 4 ใบ ว่าคุณไปเจอเป็นอย่างไร เรามารู้จักกันก่อน การอ่านเป็นการอ่านโดยพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ แต่การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะเราพลังงานตรงกันเราจึงมาพบกันนะ มาดูกันค่ะ พลังงานของคุณใบแรก 5 ไม้เท้า พลังงานของคนที่กำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน บางสิ่งบางอย่างมีความไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันก็ได้นะคะไพ่ใบที่สอง 8 ไม้เท้า พลังงานของคนที่มุ่งมั่นทำงานซ้ำๆๆๆพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมที่จะหยุดพัฒนาตัวเองเลยทำอยู่อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เกิดศักยภาพในการทำงานของตัวเอง เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง 8 ดาบ พลังงานของคนที่ มีความวิตกกังวลนอนไม่หลับ เครียดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งความเครียดที่เกิดกับคุณน่ะ มันไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณมากมายเลย คุณแค่คิดไปเองค่ะ พลังงานของคนที่คิดไปเอง กังวลไปเองนะคะ ใบที่ 4 ว้าว พลังงานบางท่าน ตัดสินใจทำสิ่งนี้ที่ตัวเองรัก ตัดสินใจทำงาน ที่ตัวเองรัก ตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นมากว่าจะทำงานนี้ให้สำเร็จ พลังงานนี้ค่ะ ไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ 6 ดาบ พลังงานของ บางคนบางท่าน ที่จะต้อง เดิน จากกัน คู่รัก จากกับความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง ด้วยเฉพาะหน้าที่ หรือด้วยความจำเป็นบางสิ่งบางอย่าง พลังงานที่รู้สึกเศร้าใจภาวะเสียใจ กับการที่จะต้องจาก กับคนรัก หรือ อาจจะต้องเดินออกจากสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเพราะด้วยภารกิจบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง ก็ไม่ได้อยากไป คือภาวะของความ เสียใจไม่อยากไปไม่อยากให้เขาไป ไม่อยากห่างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู พลังงานต่ออีกสักนิดหนึ่งนะ พลังงานของ โดยไพ่ ทาโร่เนาะ ไพ่ทาโร่ดูพลังงานคุณอีกนิดนึงขอสัก3ใบนะคะ ขอพลังงานอีกนิดนึงนะคะพลังงานของคนที่มุมานะพยายามฝึกฝนตัวเอง กังวลบางท่านอาจจะกังวลไปเองคิดไปเองบางคนก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก ตัดสินใจโดยเด็ดขาดและมุ่งมั่นมากที่จะทำให้สำเร็จบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์กับคู่รักหรือว่าในที่การงาน มาดูต่ออีกสัก3ใบนะคะว่าพลังงานคุณเป็นยังไง ว้าว <laughs> คิงเหรียญ ราชาเหรียญ พลังงานที่ สมบูรณ์ค่ะ อุดมสมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจพร้อมเป็นผู้ให้แหละ พลังงานนี้พร้อมเป็นผู้ให้แล้วค่ะ เป็นหัวหน้างานได้ เป็นครูรุครูบาอาจารย์ได้ เป็นผู้ให้แล้วค่ะ พลังงานของผู้ให้ มาดูต่อนะ พลังงานของคนที่ปรับตัวเก่ง สามารถจะเข้าได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเลวร้ายอย่างไร คุณก็สามารถจะปรับตัวและแก้ไขปัญหาได้อย่าง รวดเร็วว่องไว เพราะความที่คุณมีสติปัญญาเป็นเลิศ พลังงานดีนะคะ นี่8เหรียญ มาอีกแล้ว ยืนยันค่ะ พลังงานนี้น่าจะเข้ากันมาเยอะ คนที่กำลังพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพของตัวเอง เพื่อไปสู่ บางสิ่งบางอย่าง เพื่อไปสู่จุดหมาย เพื่อไปสู่ความมั่นคงมั่นคงก็ได้ เพราะเงินคือความมั่นคงความมั่นคงนะคะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ พลังงานดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่า ข้อความด่วนๆ คืออะไร ข้อความด่วนๆคืออะไรคะ มาดูกันนะคะ ข้อความด่วนๆคืออะไร ข้อความด่วนๆถึงคุณ ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ด่วนมาก ด่วนจีเลย นะคะ เป็นข้อความอะไรที่จะบอกถึงคุณคะ จากพลังงานของพวกคุณ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะคะ เรามาดูกันค่ะ ข้อความด่วนแรกคือ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า นี่ไง นี่ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความด่วนมายืนยันค่ะ อันนี้คือข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าประจำตัวหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่พวกคุณนับถือ ท่านมายืนยันว่าท่านต้องการส่งข้อความด่วนนี้ให้คุณค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าท่านจะส่งข้อความด่วนอะไรถึงคุณ ใบที่สอง Page of เด็กดาบ นี่ค่ะ นี่ก็เด็กดาบจากพลังงานของคุณก็มาเลยค่ะ ท่านบอกว่า อะไรที่คุณคิดจะทำให้ลงมือทำค่ะ ให้ลงมือทำได้เลย แล้วคุณจะมีความสุขกับการทำ คุณตั้งใจทำอะไร เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ มาข้อความด่วนต่อไปคืออะไรคะ นี่ไงคะ Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้ว คิดอยู่ทำไมนานจัง ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ ทำเลย ที่คุณคิดนั่นคือถูกต้องค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถูกต้องแล้ว ลงมือทำ ยืนยันค่ะ ให้ทำเลยค่ะ เพราะสิ่งนี้จะต่อยอดในชีวิตของคุณ ต่อไปข้อความอะไรอีกคะ แล้วคุณจะได้ทำเพื่อประสบความสำเร็จ นี่คือ9ไม้เท้า คุณจะทำงานนี้ได้ประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณทำสำเร็จแน่ คุณอาจจะมีความกังวลว่าฉันจะทำได้ไหม กับสิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันทำ โปรเจกต์นี้มันจะดีไหม คุณลงมือทำค่ะ ทำมันอย่างหนักเลย ด้วยไพ่9ไม้เท้า ทำอย่างหนัก คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ อย่ามัวแต่คิดค่ะ ลงมือทำ ข้อความด่วนตอนนี้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือให้คุณลงมือทำเลยนะคะ นี่ไงคะ ท่านออกมายืนยันด้วยไพ่ใต้สำรับว่า The Hermit คุณมีสติ คุณมีสมาธิ คุณมีความเข้าใจในงานที่คุณคิด และคุณมีประสบการณ์พอแล้ว อย่ามัวแต่คิด ให้ลงมือทำค่ะ ลงมือทำได้เลย ลงมือทำเลยนะคะ ท่านมายืนยันนะยืนยันทั้งสองเลย ทั้งท้าย ทั้งหัว ทั้งท้ายเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำนี้ถูกต้องดีมาก และจะต่อยอด ให้คุณก้าวหน้า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำ The Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้วคุณต้องทำค่ะ ทำเลย แล้วมาให้ไพ่นี้ดูต่อนะคะ ว่าข้อความด่วนๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีอะไรอีก ความคิดไอเดีย หรือว่า ผลงาน หรือว่าสินค้าใหม่ๆที่คุณคิดตอนนี้ คือสิ่งที่ดีแล้วค่ะ ลงมือทำเลย ลงมือทำ ตั้งใจทำ มุ่งมั่นทำเลยค่ะ ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ที่คุณจะได้แสดงศักยภาพให้ผู้คนได้เห็น มาค่ะ มาดูต่อว่าข้อความด่วนๆ จะมีอะไรอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันมากเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลยืนยันค่ะ ใบแรก <laughs> โอ้ย Aunty ไม่รู้จะว่าอย่างไร The Hierophant ขึ้นมา My God ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่จักรวาลขึ้นมายืนยันกับคุณขนาดนี้แล้ว ทำค่ะ ท่านมายืนยันเลยค่ะ ทำค่ะ สำรับนี้ท่านก็ขึ้นด้วยใบที่ต่างจากอื่นจากสำรับเมื่อตะกี้นี้ Hierophant อันนี้ The High Priestess อันนี้กับ The Hermit อันนี้ The Hierophant ขึ้นเลย เหมือนกันเลยค่ะ ท่านก็มายืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่า ใบที่สอง My goodness The Chariot มุ่งหน้าอย่างเดียวค่ะ ทำตัวให้เป็นธนู ฝ่าวิ่งผ่านอากาศไปอย่างเร็วได้เลย เนี่ย รีบทำเลย มุ่งหน้าเลย ไม่รู้งานอะไรที่พวกคุณคิดกันเนี่ย ตอนนี้ มันกำลังจะสร้างความก้าวหน้าความสำเร็จให้กับคุณนะคะ The Moon เลิกคิดแล้วค่ะ เลิกคิดได้แล้ว เลิกคิดกังวลกับผลงานนี้ได้แล้วค่ะ แล้วมุ่งหน้าทำเลยค่ะ ลงมือทำได้เลย ไม่ต้องกลัวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันว่าคุณไปได้ค่ะ The Chariot คุณกำลังมีพลัง มีแรงอย่างมากๆ ติดที่กังวลใจนิดหน่อย กังวลใจว่าฉันจะทำได้ไหม มันจะดีหรอ เลิกคิดค่ะ คุณทำได้แน่ๆ คุณทำได้อย่างแน่นอน เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยอะไพ่สำรับนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน The Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้ว เดินออกมาค่ะ ลุกออกมาค่ะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลแล้ว ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาทำเลยค่ะ แล้วก็เอาไปเลยค่ะ เงินนะคะ จะเอาไหมคะ ลุกขึ้นมาและทำค่ะ เพื่อความมั่งคั่งเห็นไหมคะ เงิน ความขาดแคลนของคุณจะหมดไป คุณจะไม่พบกับความขาดแคลนอีกแล้ว ภาวะของการชักหน้าไม่ถึงหลังจะจบสิ้นแล้ว เพราะนี่ไงคะ ถึงเวลาแล้ว ท่านบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าข้อความว่าถึงเวลาแล้วที่ภาวะการขาดแคลนของคุณจะไม่มีแล้ว ดีมากเลยค่ะ ไพ่ใต้สำรับคือ 6 ถ้วย ทั้งเงินทั้งความสุข ความสมหวัง ทุกสิ่งทุกอย่าง จะรับไหมคะ รับเถอะค่ะ รับนะ รับไปเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าข้อความด่วนตรงนี้ลุกขึ้นทำ มุ่งหน้า เพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิตให้กับคุณ แล้วเรามาดูกันซิว่าไพ่พันตาจะแนะนำอะไรคุณอีกคะ มาดูค่ะ ไพ่พันตาจะแนะนำอะไรให้คุณนะคะ เรามาดูกันต่อนะ เลิกกังวลได้แล้วนะคะ เลิกคิดเลิกกังวลแล้วอาจจะมีใครรู้สึกทำให้คุณกังวลก็ได้นะ ก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ เขาอาจจะพูดจาไม่ดีบูลลี่คุณหรืออะไรก็ตามแต่ อย่าสนค่ะ เราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราเป็นคนที่เก่ง เราเป็นคนที่พร้อมทำงาน เขาก็แค่พูดเพื่อจะลดทอนความมั่นใจในตัวคุณก็แค่นั้นเอง คุณต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ คุณทำได้ สิ่งที่คุณคิดจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณนะคะ มาดูค่ะ ไพ่พันตาจะแนะนำอะไรให้คุณนะคะ เก็บออม เห็นไหมคะ คุณทำสิ่งนี้ คุณจะมีเงินเก็บค่ะ คุณจะมีเงินเก็บ ไพ่พันตาบอกว่า มีเงินเก็บ แน่นอน แล้วอะไรต่อคะ ฝันดี เห็นไหมคะ พอเราเริ่มมีเงินเก็บ ความสุข ความสดชื่น ความสมหวัง มันก็เริ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็จะนอนหลับได้อย่างสบายใจ ความวิตกกังวลตรงนี้ก็จะหายไปไพ่พันตายืนยันให้คุณทำค่ะ สิ่งนี้ที่คุณกำลังจะทำ รีบทำเลย แล้วยังไงต่อคะ จงภูมิใจในตัวเองค่ะ จงภูมิใจในตัวเองค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณทำได้ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และบรรเจิดมาก คุณมีความคิดที่ต่างจากคนอื่นเขา คุณคิดนอกกรอบอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจในตัวเอง ใบสุดท้ายว่ายังไงคะ นี่ไงคะ ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เหมือนที่ Aunty บอกเลย เห็นไหม ไม่ต้องฟังค่ะ ใครก็จะพูดอะไรให้เราบั่นทอนจิตใจอะไรเราก็ตามแต่ ไม่ต้องสน no สน no care เลย มุ่งหน้าทำงานของตัวเอง ทำให้ดี ทำอย่างตั้งใจ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เรามาให้ไพ่นางฟ้าอวยพรให้กับคุณนิดนึงนะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากจะอวยพรอะไรให้คุณ อวยพรให้กับพวกคุณคนเก่ง ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝัน ทำค่ะ ยืนยันค่ะ ทำค่ะ นี่ค่ะ คุณพร้อมแล้ว ลงมือทำค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ คุณพร้อมแล้วค่ะ และนี่คือคำอวยพรจากไพ่นางฟ้า นี่คือสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับคุณ ลงมือทำค่ะ ความสำเร็จกำลังเข้าหาคุณ เพราะฉะนั้นความวิตกกังวลใดๆ วางมันลงไป ทิ้งมันลงไป แล้วมุ่งหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ นี่คือข้อความด่วนๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ ให้คุณมุ่งมั่นทำงานในความคิดที่คุณกำลังจะทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อความด่วนมากในวันนี้ก็คือ คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ